เทียบกันชัดๆนะครับ ระหว่างพระแท้กับพระเก๊ครับหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งสอง ครับท่านไหนดูจากโทรศัพท์ก็อาจจะดูแนวนอนนะจะเห็นชัดกว่านะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับริ้วจีวรนะครับพร้อมถึงใบหน้าหลวง หลวงพ่อนะครับตัวหนังสือต่างๆนะครับพระแท้กับพระเก๊จะแตกต่างกันนะครับ ก็จะมีพระแท้ก็จะมีความคมชัดกว่านะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญถอดพิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอในตลาดนะครับ แล้วด้านหน้านะครับ จุดที่ผมจะสังเกตนะครับ ผมก็จะสังเกตบริเวณตรง ด้านหน้าปอปานะครับ ก็จะมีเส้นคู่นะครับ เส้นขีดคู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณหน้าปอปานะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ผมสังเกตนะครับ มาดูรูปซูมนะครับ นี่ก็จะเห็นชัดๆนะครับ ก็จะเป็นเส้น คู่ขนานขีดกันอย่างนี้คมๆครับ ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ก็เป็นจุดหลักๆที่ผมใช้สังเกตเบื้องต้นในด้านหน้านะครับ ส่วนมาเปรียบเทียบนะครับ ด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นตัวหนังสือ ยันต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ พระแท้กับพระเก๊นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันครับ แต่ก็เป็นเหรียญถอดพิมพ์ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ซึ่งท่านไหนเช่าหาก็ต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ผมก็จะดูตรงบริเวณลอลิงนะครับ จะเห็นเส้นแตกตรงปลายลอลิงนะครับ นี่ก็จะต้องมีเส้นแตกแบบนี้นะครับ มาดูภาพซูมนะครับ นี่จะเห็นนะครับ ต้องเป็นเส้นแตกคมๆแบบนี้นะครับ ต้องคมชัดแบบนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นได้นะครับ ท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบการทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ